แต่ก็เริ่มมั่นใจแล้วครับ
ยกสองอะนะ
ครับยกสองครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าพอแตกปุ๊บมองมันตามันผ้าๆมองไม่เห็นใช่ไหมเราเราเราก็พอจะรับรู้ได้ใช่ไหมว่า
ใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับ
จุดนี้เกมเกมมันน่าจะเป็นของเราแล้ว
ครับใช่ครับ
อืมครับผม เป็นไงบ้างไฟต์นี้ร่างกายโอเคไหม
ก็มาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอาแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์หายไปไหนฮะ
ก็ตามจริงมีรายการอาทิตย์ที่แล้วครับพอดีลดน้ำหนักลดน้ำหนักเสร็จไม่ได้ชกครับ
อ๋ออาทิตย์ที่แล้ว
ก็เลยไม่ได้ซ้อมต่อเนื่องแล้วพอมาถึงวันจันทร์ก็ลดน้ำหนักต่อครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
เหมือนลดน้ำหนักสองรอบครับ ก็เลยยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
อ๋อเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เมื่อกี้คุณโชคเราบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่แตกก่อนได้ลุ้นกว่านี้
อืม
เรารู้สึกไงบ้างครับ
อืม
ก็มันเป็นเกมกีฬามันก็ต้องมีพลาดครับ ถ้าเป็นงั้นมันก็แพ้ชนะกันไม่ได้
เออ
มันก็ต้องมีลูกนี้นะครับ
เอออ๋อจังหวะนี้เราก็คิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมด้วย
ที่เป็นแพ้ชนะกันครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ muaythai กันมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนเกมธรรมดาใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ไม่เขาก็เราใช่ไหม
ครับผม
ครับใช่ครับไม่เขาก็หรอก
ชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ยนพเก้า
ก็มาอยู่เพชรยินดีชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่ง
ครับ
อ่าตั้งเป้าไงกับของเพชรยินดีเนี่ย
ก็อยากไปให้ให้สุดเลยครับจะว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไปเรื่อยครับ
อืม เรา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 ตั้งเป้าไปที่รุ่นไหนที่ที่เราคิดว่าเราอยากจะได้แชมป์อ่ะ
ครับก็
รุ่นไหน
ตรงนี้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับ ยังไม่ได้ตั้งเป้าเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วเราเราคิดว่าน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราตอนเนี้ย
ร้อย
ก็นี่ครับประมาณนี้ครับ
ร้อยสามสิบใช่ปะ
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสาม
ร้อยสามสามใช่ไหม
ครับ
ร้อยสามสามกับอดีตที่ผ่านมาเราเคยชนะกุหลาบดำไหมพอ
อ๋อ
ครับ
จะมีโอกาสไหมที่จะเจอกับมวยแนวหน้าระดับเมืองไทยอย่างพวก
ครับผมก็อยากไปให้ถึงครับ อยากไปเหมือนเขาแล้วครับผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ๋อ อืมครับผมเอ๊ะไอในในพี่ดีเขามีนักมวยไปชกวงชกวัน
ครับ
เราเรามีความรู้สึกลึกๆบ้างไหมเนี่ยว่าอยากจะไปชกวัน
ก็ก็เนี่ยครับ ตั้งเป้าในใจก็ลึกๆก็อยากไปวันครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้คือเป้าที่ชกมวยของเรา
ครับก็ ครับครับ
อ่านะเอาน้องเอาให้ได้นะ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปไปให้ได้ไปให้ได้ตามฝันเอาเอาบอกบอกแฟนคลับบอกแฟนมวยหน่อยเอา
ขอบคุณมากครับ ก็ฝากแฟนๆติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมจะพัฒนาตัวเองขึ้นให้ดีเรื่อยๆครับ
อ่า ครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสามปีครับ
อยู่จังหวัดไหน
มหาสารคามครับ
เอ้าอยู่สารคามบอกลาอยู่บ้านเดียวกันน้องไอ้เอ้าฝากฝากพี่น้องชาวสารคามเนี่ยบอกลาเอา
ก็
บอกเล่าเด้อบอกลาเด้อเอาเอาเอา
ครับ ฝากแฟนๆนะครับชาวสารคามเราครับแฟนมวยทั่วประเทศแล้วครับเป็นกำลังใจผมครับ
อืม
ผมเดียดให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เอาละครับติดตามนะครับติดตาม
ครับ
นักชกลูกหลานเช่า
การมองเห็นค่อนข้างที่จะช้ำเลยนะครับเจ็บเยอะเลยครับวันนี้ก็ดูไปก็เป็นกำลังใจให้เด่นภูไทนะ ก็สุดท้ายนี้มีอาชีพหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะก็เอาไว้ให้หมอดูก่อน
นั่งก่อนน้องนั่งก่อนนั่งก่อนเป็นไงน้องเกมการชกวันนี้มันดูอึดอัดไปหมดเลย
นี่
เจ็บตาครับ
อ๋อ
มองไม่เห็นข้างขวา
โอ้โห
ตรงนี้ไหมที่ทำให้ที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของเกม
ใช่ครับ
ยกไหนยกไหนนะ
น่าจะยกยกสอง
ยกสองยกสองเลยนะโอ้นี่ไอ้ช่วงจังหวะนั้นโดนมันมันมีบนกับข้างล่างอะนะ
ใช่ครับ
เออตอนนั้นพระเอ่อตาเป็นไงมองเห็น
เจ็บครับเจ็บ
มองเห็นไหม
ก็เห็นมัวๆครับ
อ๋ออื แล้วเกมการชกไฟต์นี้เป็นเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันไม่สมมุติว่าเราไม่แตกอะฮะ
น่าจะจับเข้าไปจับง่ายกว่านี้
ง่ายกว่านี้พอดีจังหวะมันแตกนะ
เขาสูงสูงแล้วจุกจิกจิกด้วย
อืม
เขาสูงยาวทำให้เรานี่เข้าถึงตัวลำบากเลย
ใช่ครับถึงตัวลำบากครับ
ตรงนี้ไม่ที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลย
สู้นะครับ ใช่ครับ
อ่าอ่ะนี่ก็บรรยากาศอย่างนี้นะฮะ
เจ้าเพชรนพเก้าก็มาขอโทษขอโพยกันนะครับก็จบลงมาก็
นี่ฮะก็มีขอโทษขอโพยกันนะครับผม
น้ำน้ำหนัก
เป็น
เพชรนพเก้ามาขอโทษ
นี้มันมันมันใหญ่ไปไหมครับ
ได้พอดีแล้ว
พอดีแต่ว่ารูปร่างเราเสียเปรียบเขาอาชีพหนึ่งล้านบาทตอนนั้นรู้สึกไงครับ
ชอบ ก็ทำเต็มที่ครับ อยากได้มาก
อยากได้ <laughs> เงินล้านใครก็อยากได้นะ
ครับผม
อ่ายกห้านะอืม ถ้ามีโอกาสได้แก้มือใหม่ไหม
ทำฟอร์มก่อนครับ
เอ่อน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสามสามมัน
ร้อยสามสามนะน้ำหนักของเรานะ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ครับ ร้อยสามสามครับ
อ๋อแต่ขอทำฟอร์มหน่อยใหม่ก็ยังมีโอกาสได้โคจรมาเจอกันอยู่
ครับผม ครับผม
นะกับนพเก้านะเอ้าฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยอ่ะบอกได้เลย
ไฟต์นี้ก็ขอโทษแฟนมวยด้วยครับไฟต์นี้ทำเต็มที่แล้วครับ
อ่ะเป็นกำลังใจให้นะ
แรงสู้ต่อไปครับผมครับก็
นะครับนี่ฮะจังหวะโดนศอกนะฮะแล้วก็ตาเนี่ยก็
อ่ะ เก็บให้นักมวยนะ
แตกนะฮะบวมขึ้นมานะฮะอาการ
ก็มาประกาศชัยชนะนะครับ ก็บอกว่าทำฟอร์มก่อนนะครับ
ครับพี่ขอดูแผล รู้ตัวไหมว่าแตกแตกสองแผล
รู้ตัวครับ
อืมพอแตกปุ๊บเกมบรรยากาศมันก็เลยทำให้ไล่ยากเลย
อึดอัด
อึดอัดเลยอึดอัดไปหมด
อึดอัด ครับ
คิดว่าถ้าเกิดไม่แตกนี่ได้ลุ้นเลยใช่ไหม
ครับผม
แต่ก็พยายามทำเต็มที่นะเกี่ยวกับรูปร่างช่วงชกคู่ชกเราด้วย
ครับ ครับ
ทำให้เราเข้าลำบากพอสมควร
ใช่ครับ
แต่ก็พยายามทำเต็มที่นะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดู
โอเค น้องเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม
เป็นเด็กมวยไทยครับผู้แพ้นะมีแผลแตกนะ
เหนื่อย
ยกสาม
อืม
อืม